ข้อ 16 นะครับนะข้อ 16 พูดถึงการทำงานของเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักร A ผลิตได้ 50 ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เครื่องจักร B นะครับ ผลิตของชิ้นเดียวกันนะครับ ได้ 40 ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับ เครื่องจักร B boy นะครับ 40 ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับ A นะ 50 ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับนะเขาบอกว่าในสัปดาห์หนึ่งเครื่องจักร A ทำงานน้อยกว่าเครื่องจักร B อยู่ 5 ชั่วโมงนะครับนะ A ทำงานน้อยกว่า B 5 ชั่วโมงนะครับนะอันนี้ของครูให้ในสัปดาห์นี้เครื่องจักร A นะครับทำงาน x ชั่วโมงนะครับ ถ้า A ทำ x B ก็ต้องทำ x บวก 5 เพราะว่า A มันทำน้อยกว่า B 5 ชั่วโมงนะครับนะหรือถ้าใครกำหนดให้เครื่องจักร B boy นี้ทำงาน x ชั่วโมง สมมติให้เครื่องจักร B boy ทำงาน x ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเครื่องจักร A ก็ต้อง x ลบ5นะครับนะเพราะเครื่องจักร A ทำงานน้อยกว่า B 5 ชั่วโมงนะครับนะใครจะตั้งแบบไหนก็ได้นะครับนะของครูตั้งแบบนี้นะครับนะ A ทำงาน x ชั่วโมง เพราะฉะนั้น B boy ซึ่งทำงานเนี่ย เครื่องจักร A ทำงานน้อยกว่าเครื่องจักร B อยู่ 5 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น B boy แสดงว่ามันทำมากกว่านะครับ เครื่องจักร B boy นี่ทำงาน x บวก 5 ชั่วโมงนะครับนะทีนี้ก็บอกว่าเครื่องจักร A นะครับนะ50 ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงหนึ่งได้ 50 ชิ้นไหม x ชั่วโมงล่ะนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่ 4 ชั่วโมงไหม5 ชั่วโมงไหมก็คูณเข้าไปนะครับนะได้ 5x ชิ้นนะครับนี่ของเครื่องจักร A นะครับนี่เป็นของเครื่องจักร A เครื่องจักร B 40 ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับนะมันทำงาน x บวก 5 ชั่วโมงนะครับ เครื่องจักร B นั้นเพราะฉะนั้นเครื่องจักร B เนี่ยได้ 40 คูณกับ x บวก 5 ชิ้นนะครับนี่เครื่องจักร B นะครับนะแล้วก็เขามาสรุปความคิดอีกว่า เครื่องจักร B boy นี่คิดเป็น 90% ของผลผลิตเครื่องจักร A นะครับ 90% ของผลผลิตเครื่องจักร A นะครับนะเพราะฉะนั้นเครื่องจักร B boy นะครับผลผลิตของเครื่องจักร B boy เนี่ยเราได้ไปแล้วนะครับ 40 คูณกับ x บวก5นี่เครื่องจักร B boy เท่ากับ 90% ของผลผลิตเครื่องจักร A ผลผลิตเครื่องจักร A ก็คือ 50x ไหมนะครับนะก็เอาตัวนี้แหละมาแก้สมการนะครับเนี่ยในชุดนี้นะครับนะก็เป็น 40x บวก 200 นะครับ 90% ก็คือ 90 ส่วน 100 นะครับ เพราะเป็นเปอร์เซ็นต์ของก็คือคูณกับ 50x นะครับนะ 40x บวก 100 เหมือนเดิมอันนี้0 2 ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็หารกันนี่ตัดทอนได้เลยนะครับ เหลือ 9 กับ 5 45x นะครับ 9 5 4 5 ก็เหลือ 200 เท่ากับ เอา 40x อยู่ตรงนี้พามาอยู่ฝั่งนี้เสียพามาฝั่งตัวมากจะง่ายกว่านะครับ เวลาคิดนะครับนะก็ 45x ลบ 40x เหลือ 5x นะครับ จัดการย้าย 5 พาไปหารนะครับได้ x แล้ว x เท่ากับ 40x ของเราคืออะไรล่ะเนี่ย ก็คือเครื่องจักร A ที่ทำงานนะครับ 40 ชั่วโมงนะครับในสัปดาห์นี้ก็คือตัวเลือกที่ 3 นะครับผม